แม่คุณผู้ชมครับมาร้านนี้เนี่ยกว่าจะได้กินนะโอ้โหขั้นตอนเยอะแยะมากมายครับอธิษฐานขอพรก็แล้วนะครับไหว้พี่วัวก็แล้วผูกผ้าแดงสะเดาะเคราะห์ก็แล้วก็ยังไม่ได้กินสักทีนี่ผมจะกินได้ยังครับพี่
บ่นอะไรครับเนี่ยพี่แชมป์นี่ผมยังมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง
ยังมีอีกเหรอพี่
เซียมซียักษ์พี่
เทียมซียักษ์ ผมอยากจะรู้ว่านี่เป็นร้านเนื้อหรือว่าเป็นศาลเจ้า
เป็นร้านเนื้อที่อยู่ในศาลเจ้าครับพี่
คือผมต้องมาเสี่ยงเซียมซีอีก
ใช่ไม่งั้นไม่ได้กินนะพี่จริงๆวันเนี้ย
อ่ะเสี่ยงก็เสี่ยงนะ
ได้เลขอะไรครับพี่แชมป์ ข้างล่างครับ
ไอ้ได้เลข6
เลข6อันนี้มันจะได้เป็นเมนูอาหารแต่ผมขออุบไว้ก่อนดีกว่าว่าได้เป็นอะไร
แม่กว่าจะได้กินเนื้อย่างเจ้าดังต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยล่ะครับในแชมป์แม่ทั้งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอพรสิงโตก็แล้วผูกผ้าแดงสะเดาะเคราะห์ก็แล้วแถมยังจัดหนักให้เสี่ยงเซียมซียักษ์อีกโอ้โห แม่แค่ยกไม้เซียมซีก็แทบจะหมดแรงแล้วล่ะครับ ว่าแต่ ที่นี่มันเป็นร้านเนื้อย่างจริงๆหรือเป็นศาลเจ้ากันแน่ใครช่วยตอบทีครับ
อ่ะพี่แจ็คคืออย่างแรกเลยที่ผมสะดุดนะฮะกับร้านนี้เนี่ยนั่นก็คือชื่อร้านคงกระพันเนื้อย่างเฮ้ยมันคืออะไรครับพี่อะไร
ครับผม ร้านนี้มันเป็นคอนเซปต์ความเชื่อกับโชคชะตาผมก็เลยเอาเรื่องของรอยสักยันต์มา
อ่า
สักยันต์อยู่ยงคงกระพัน
อ่า อ่า
ครับผมร้านนี้มันเกิดตอนช่วงมีโควิดด้วย
อ่า
แล้วผมทำร้านตอนโควิดด้วยผมก็เลยจะทำให้ดูว่าผมอ่ะไม่ตายหรอกที่เปิดร้านตอนโควิดเป็นที่มาของชื่อร้านว่าคงกระพันผมหยิบยกทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับความเชื่อมา
อ่า อืม อืมอืม
รอยสักยันต์ความเชื่อของจีนนู่นนี่นั่นผมหยิบมายำในร้านให้หมดเลย
อ่า อ๋อคือมันรวมทุกศาสตร์ไม่ใช่เฉพาะของไทยอย่างเดียว
ใช่ครับคือจะไม่ใช่แค่ไทยใช่ครับจะเป็นทั้งหมดเลย
อืมอืมอืม สไตล์การตกแต่งเนี่ยที่เขาบอกว่าเหมือนศาลเจ้าเนี่ยคือมันเป็นยังไงอะพี่
ศาลเจ้าอะครับนี่ดูที่โต๊ะก่อนเลยโต๊ะนี้
อืม
ทำมาจากศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิ
โอ้โหเออ
แต่ไม่ใช่ศาลพระภูมิเก่านะเป็นศาลพระภูมิใหม่ครับ
อ่าก็ยังชั่วคือมันเป็นฐานของศาลพระภูมิจริงๆฮะโอ้โหคือมาแบบเป็นแท่งๆตันๆนี่โอ้โหถ้ามีน้ำแดงหน่อย
ครับผม ใช่เลย
ใช่เลย <laughs> เป็นศาลพระภูมิเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเลยนั่นก็คือแบบว่าเป็นพวกเหมือนยัน
จะเป็นลายเพ้นท์ผนังเป็นรอยสักยันต์ของไทยแล้วก็จะเป็นสัตว์เทพในจีนอะไรเงี้ยครับผมก็จะเอามารวมๆกัน
อืม อ่า
โอ้แม่ ที่แท้ก็ไม่ใช่ศาลเจ้าที่ไหนครับ แต่ร้านนี้เขามีชื่อว่า คงกระพันเนื้อย่างร้านเนื้อย่างที่ไม่ธรรมดาอยู่ย่านลาดกระบังเป็นร้านที่มีไอเดียที่น่าทึ่งทั้งการแต่งร้านไปจนถึงเมนูอาหารซึ่งทั้งหมดนี้มาจากไอเดียของสองหนุ่มหุ้นส่วนเพื่อนซีคุณแจ็คและก็คุณบูมครับที่มาจากความชอบในการทานเนื้อบวกกับความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำสองอย่างนี้มารวมกันก็ได้ร้านคงกระพันเนื้อย่างออกมานี่แหละครับแต่นอกจากเรื่องการตกแต่งร้านที่แปลกแหวกแนวแล้วครับเรื่องอาหารก็เด็ดใช่ย่อยครับแต่ละเมนูคุณแจ็ครับประกันว่าหากินที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอนซึ่งก็มาจากแม่ครัวเอกเชฟมือหนึ่งของร้านนี้ก็คือคุณป้าอุบลสาววัย60กว่าๆที่ช่วยรังสรรค์เมนูให้ได้ออกมาทั้งรสชาติที่ดีแถมมีลูกเล่นได้อย่างน่าทึ่งทั้งชื่อทั้งวิธีทำรับรองไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน
เราลองจากศูนย์ด้วยกันทั้ง3คน คือความภูมิใจที่ว่าเขาให้เกียรติเรา ว่าป้ามันขาดอะไรเติมอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราโอเคเขาก็เอาตกลงตามนี้ ก็จดกันเป็นสูตรขึ้นมาแต่ละรายการ
น้องแจ็คเข้ามาชวนว่าพี่เปิดร้านเนื้อย่างกันเถอะเนี่ยผมมีคอนเซปต์อยู่แล้วว่าอยากได้ทำ ธีมแบบศาลเจ้าอย่างนี้ก็โอเคลองสักตั้งเพราะผมก็ชอบทำอะไรที่มันดูแปลกใหม่อยู่แล้วมีคิดว่าเป็นศาลเจ้าบางทีบางคนก็คิดว่าเป็นร้านอาหารจีนแต่ว่าลูกค้าแรกๆก็จะงงหน่อยว่าเมนูเราแปลกๆเงี้ยแล้วมันเป็นยังไง
พี่แจ็คเมนูเนี่ยเด็ดๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
มันมีอยู่4อย่างพี่แชมป์ก็จะเป็นหนุมานถวายแหวน
ครับผม ไอ้ยะ
หนุมานคุกฝุ่น
โอ้โหย
เสือเพ่นร้องไห้แล้วก็คงกระพันฝันหวาน
อันนี้คือเมนูหรือว่ามาสักยันต์
เอาชื่อ รอยสักยันต์มาทำเป็นเมนูดีกว่าโดยที่แต่ละอย่างก็จะมีความพิเศษในแต่ละตัว
โอ้โหอะไรกันครับนี่แต่ละชื่อแต่ละเมนูก็กินขาดแล้วละครับซึ่งแต่ละชื่อนั้นครับนำมาจากนี่ครับชื่อของลายสักยันต์มาเป็นลูกเล่นในการตั้งชื่อซึ่งเมนูแรกครับคือคงกระพันฝันหวานนะครับ เป็นเนื้อส่วนสะโพกคลุกเคล้าไปแล้วก็หมักกับซอสบาร์บีคิวทำให้ได้เนื้อที่นุ่มครับมีรสชาติที่หอมหวานกำลังดี
คือรสชาติเนี่ยมันกลมกล่อมมาก โดยรวมกับเนื้อแล้วน้ำซอสที่ราดเข้าไป แล้วเวลามันผัดกับเนยความหอมของเนยความฉ่ำมันมีความแบบจุยซี่กัดเข้าไปแล้วมันมีแบบความมัน มันแตกออกมาแล้วมันมีความหวานของน้ำซอสที่ใช้ซอสน้ำซอสบาร์บีคิว
บาร์บีคิวใช่ครับ
ส่วนเมนูนี้ครับหนุมานคลุกฝุ่นครับเป็นเนื้อสะโพกหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็นำข้าวคั่วมาตำนำไปคลุกเคล้ากับเนื้อหมักผสมซอสบอกเลยว่าแม่อร่อยมากจนแทบจะขูดกระทะแล้วกันเลยทีเดียว
เอ้ยดี เฮ้ยชอบอันนี้ มันมี texture ที่ห่อหุ้มมันไว้อยู่ ก็คือข้าวคั่วเนี่ย คือมันมีความหอม ไม่น่าเชื่อว่ามันจะไปด้วยกันได้ แต่พอกินเสร็จปุ๊บมันอร่อยมันลงตัว
ส่วนเมนูนี้ก็เด็ดใช่ย่อยครับเสือเพ่นร้องไห้ครับโอ้ยเป็นเนื้อเสือร้องไห้ผสมด้วยพริกป่นละเอียดโรยหม่าล่าที่เผ็ดแล้วก็ซ่าจนต้องร้องจี๊ดน้ำตาไหลเลยทีเดียวซึ่งถ้าโดนเข้าไปแล้วก็โอ้โหต่อให้ร้องแค่ไหนก็ต้องยอมครับเพราะว่าอร่อยมาก
สมกับเป็นเสือเพ่นร้องไห้จริงๆครับ โอ้โห รสชาตินี่ แซ่บมากแล้วก็มีความเผ็ด เผ็ดร้อนจริงๆเครื่องเทศนี่ถึงหมดไม่ว่าจะเป็นหมาล่าพริกไทยพริกป่น
ครับผม
จัดไปเลย3เครื่องเทศ
แน่นอน
และอีกเมนู signature ของร้านนี้ก็คือหนุมานถวายแหวนครับโอ้โห นี่มันชื่อแม่ไม้มวยไทยนี่ครับ ซึ่งนะครับเขานำมาเป็นชื่อเมนูที่ใช้เนื้อหมักพริกไทยดำเผ็ดร้อนแรงใส่หัวหอมใหญ่หั่นเป็นวงแหวนครอบเนื้ออีกทีแม่เป็นไงครับคิดได้ยังไงรสชาตินี่ก็เจ้มจนครับโอ้ยคนชอบเนื้อต้องถูกใจ
ใครที่ชอบหวานผมว่าเมนูนี้โดนแล้วผมก็ชอบเมนูนี้เหมือนกัน
ครับ
มันมีความได้กลิ่นหอมของหอมหัวใหญ่แล้วก็ได้ความหวานซึ่งมันไม่ได้ฉุนเลย
ใช่ครับ เข้ากันอย่างดีมากเลยสองตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ยังไม่หมดนะครับแหมสำหรับความน่าทึ่งของร้านคงกระพันเนื้อย่างเมนูดวงใจทศกัณฐ์ครับเป็นเมนูที่คุณแจ็คจัดให้เพื่อรายการไทยทึ่งโดยเฉพาะครับโดยใช้เนื้อส่วนสะโพกหมักด้วยซอสผสมผงกะหรี่แล้วก็ใส่น้ำผึ้งเสิร์ฟมาเป็นรูปหัวใจครับสื่อถึงทศกัณฐ์ถอดดวงใจออกมามีทั้งด้านรักแล้วก็ด้านร้ายครับแหมนายแชมป์ได้ชิมหัวใจทศกัณฐ์แล้วเป็นไงบ้างครับ คิดถึงนางสีดาบ้างไหมครับเนี่ย
ออกอินเดียอินเดียหน่อย
ครับ
เครื่องเทศหนักๆนี่อันนี้เป็นเมนูใหม่ด้วยเมนูใหม่สุดๆนะจากการเสี่ยงไอ้
สดๆเลย
CMC เมื่อกี้เบอร์6เมื่อกี้คือได้มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
<laughs> ป้านี่เลย
แหม เลยไปไหนล่ะเราอะ
โอ้โห
แวะก่อน
นี่เลยพี่แชมป์
อันนี้
เอาหม้อแม่นาคไปพี่
ฮะอันเนี้ยนะหม้อแม่นาคแล้วพี่เอามาให้ผมทำไมเนี่ย
ใช่ เอ้ามันมีเนื้ออยู่ในนั้น
หม้อแม่นาคที่ว่านี้นะครับนั่นก็คือเมนูไหสวรรค์พันประการนั่นเองโอ้โห อ่ะ อยากจะดูละว่าวิธีการกินกินยังไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยคุณผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้คุณเห็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหไฟลุกท่วมเลย
แน่นอนพี่ธรรมดาปะล่ะ
เฮ้ยเหมือนเสกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
พอจุดปุ๊บเฮ้ยหายไปเลยผ้ายัน
ไม่มีคำเหมาด้วย
ไม่มีคำเมาเฮ้ยเมื่อกี้ไฟท่วมแล้วอันนี้คือสุกแล้วกินได้ยัง
ยังครับผม
ยังเหรอ
ข้างในก็คือเป็นสูตรที่อีกสูตรหนึ่งที่ผมทำไว้
คือเมื่อกี้มันคือแค่การเปิดตัว
ใช่ครับ
ยังขนาดนี้
รสชาติจะขนาดไหน
อันนี้ก็แปลกแหวกแนวครับใครล่ะครับจะคิดว่าหม้อแม่นาคจะนำมาตั้งที่โต๊ะอาหารแบบนี้ <laughs> โอ้โหแต่คุณแจ็คเขากล้าคิดครับแล้วก็กล้าทำโดยใช้ชื่อเมนูว่าไหสวรรค์พันประการครับโอ้โหที่ไม่ได้มีแค่หม้อนะครับแต่ยังทำซะเหมือนเลยดีครับโอ้ยมีการใช้สายสิญจน์ผูกมัดเหมือนตาสังเสิร์ฟมาพร้อมกับไฟที่ลุกโชนครับสื่อให้เห็นถึงไฟรักที่ท่วมใจทั้งปัตตภีที่มีให้กับพี่มากนะครับแม่ ผมว่าเมนูนี้น่าจะสั่นสะเทือนไปถึงวงการอาหารไทยครับ <laughs> ส่วนในหม้อแม่นาคนี้ก็เป็นเนื้อรวมมิตรทุกอย่างหมักด้วยซอสเด็ดของร้านนะครับรับรองว่าได้อรรถรสทั้งการกินและก็การเสิร์ฟถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูสุดว้าวของร้านนี้แหละครับ
อันนี้รสชาติเข้มข้นครับสำหรับใครที่ชอบรสจัดหวานเผ็ด หอม อันนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนผสมเกาหลีทางด้านของบูโกกิกับของไทยที่จะเป็นแบบเครื่องเทศผงปรุงไทยพริกป่นนู่นนี่นั่นแต่จะมีเพิ่มความนุ่มนวลออกมาผมใส่นมสดเข้าไปด้วย
ไม่เคยเห็นร้านอะไรที่มันเหมือนศาลเจ้าอย่างเงี้ยป่ะครับเข้ามาก็ไม่ได้นึกว่าเป็นร้านอาหารแต่เข้ามาแล้วก็โอ้ อร่อยด้วยดีไซน์เก๋ด้วยก็รู้สึกแบบ นั่งกินในบรรยากาศแปลกใหม่ดีอะไรเงี้ยครับ
เข้ามาร้านนี้ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นร้านอาหารมันตกแต่งออกแนวเป็นเหมือนศาลเจ้าออกแนวจีนๆอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบ หนุมานคลุกฝุ่นชื่อก็เก๋มากตอนสั่งครั้งแรกก็แบบเอานี้มาแล้วกันชื่อมันเท่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบหนุมานถวายแหวนนะคะคือเข้าใจคิดชื่อดีอะค่ะ
ความสนุกสนานของคุณแจ็คแห่งคงกระพันเนื้อย่างนะครับแหมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของคนขยันคิดที่สำคัญคือคิดแล้วก็ลงมือทำทั้งการแต่งร้านทั้งเมนูอาหารทำให้ได้ความแตกต่างไปจากเดิมๆทั้งอร่อยทั้งสนุกคนรักสายเนื้อต้องห้ามพลาดทางรายการไทยทึ่งก็ขอฝากร้านคงกระพันเนื้อย่างไว้ในอ้อมใจทุกท่านครับแหมรับประกันว่าถ้าได้ทานแล้วก็ต้องร้อง WOWTHAILAND อย่างแน่นอนครับ